ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรกับเลขความฝันของหลวงพ่อพิษณุโลกนะคะ เข้ามาสองงวดซ้อนนะคะงวดนี้เพิ่นให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้เลขความฝันหางเดียวแล้วก็เลขสูตรหางเดียวนะคะ เลขสองตัวนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับหลวงพ่อพิษณุโลกงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 นะคะ
ฮัลโหล
หลวงพ่อกราบนมัสการค่ะ
เจริญพรนะโยม
หลวงพ่อนนทิยาทักทางไลน์หลวงพ่อไม่ตอบไม่รับ
เน็ตไม่มีอยู่ในถ้ำ
อ๋ออยู่ในถ้ำเหรอคะ
แต่อยู่ในถ้ำเนี่ยมารับไอ้สังฆทานโยมอยู่ในถ้ำนะ
อ๋อ
ต้องออกไปข้างนอกถึงจะมีเน็ต
ค่ะ หลวงพ่ออยู่ในถ้ำหลายปีแล้วเหรอคะ
อยู่ใน ไม่อยู่ในถ้ำเฉพาะกลางวันกลางคืนไป ออกไปข้างนอกเข้ามารับนักท่องเที่ยวไง นักท่องเที่ยวมาทำบุญมาเที่ยวกันเนี้ยที่วัดนี่มันมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะนะ
อ๋อ ค่ะ
ที่บ้านนี่มันที่ตำบลเนอะอำเภอนี่มันมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะ
ค่ะ
แต่ไม่อยากบอกอำเภอไปเดี๋ยวมันจะดัง
ไม่เป็นไรค่ะหลวงพ่อแนวทางของหลวงพ่อนี้ ให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้นี่เข้ามากี่งวดแล้วคะ
โอ้ยหลวงพ่อเข้ามาหลายงวดแล้วแต่จะออกสื่อมานี่ก็เข้า2 งวดเข้า00ก็ เข้า32งวดที่ผ่านมานี่แล้วก็ปักหลักร้อยศูนย์เข้างวดที่แล้ว
อืม เข้าล่างสองงวดซ้อน
ใช่แต่มันได้บนมันโดนมาละ2 งวดซ้อน
ค่ะ อ๋อให้บนกระโดดลงล่างหลวงพ่อต้องให้
ใช่ วันนี้จะให้ล่างวันนี้จะให้ล่าง
ล่างบนไปเลยอย่างเงี้ยหลวงพ่อ คือเราไม่รู้ว่ามันจะอยู่บนหรืออยู่ล่าง ก็ต้องให้ลักษณะที่ให้ก็ต้องเป็นสองตัวบนล่างอะไรเงี้ย
ใช่แต่ส่วนมากมันมาบนคราวนี้มันโดนมาล่างติดกันตั้งแต่28มาเลยนะ ลุงก็เคยได้ ตั้งแต่ไอ้ที่ออก5 5 5 5หลักร้อยมา4 5 งวด4 งวดติดกันได้มา เข้าหลักร้อยทั้งนั้นปักหลักร้อยเลย
ค่ะ
ของเราหลักร้อยค่อนข้างจะมาแน่นอนบางวันที่เรามาให้0 100%มาแน่นอนเลยให้ลอยเลย
อืม
หลวงพ่อก็เสี่ยงโชคเหมือนกันหลวงพ่อก็ลอยศูนย์เหมือนกันก็ได้หมู่ศูนย์มาเลย แต่ไปซื้อไม่ถูกนะซื้อ 003หรือไม่ถูก จำไม่ตรงนะ
อ๋อเลข <coughs> มันออก044
ใช่
เป็นเลขสูตรคำนวณใช่ไหมคะหลวงพ่อ
เป็นเลขคำนวณแต่ก็เอาไม่กี่ตัว
ค่ะ
เอาไม่กี่ตัวน่าจะสัก2-3 เบอร์แค่นั้นเองนะ
ค่ะ แล้วจะมีคลิปเดียวม้วนเดียวจบหรือว่ามีโค้งสุดท้ายคะหลวงพ่อ
ว่าจะให้ วันนี้แล้วก็น่าจะไปให้วันที่15อีกสักชุดนึงอีกสักครั้งนึงนะ
อ๋อใกล้ๆใกล้ๆแล้วเอาเป็นความฝันประกอบตัวเลขใช่ไหมคะหลวงพ่อ
ใช่การลืมไง
อ๋อกันลืม
การลืมอาจจะไม่ได้หรือจะพูดกันว่าตัวเก่านะถ้าได้ก็ตัวใหม่แต่โดยมากจะไม่มีตัวใหม่ไม่ได้คำนวณนอกจากฝัน
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
เจ้าฝันก็ฝันแล้วเนี่ยฝันที่เจ้าไปแล้ว
อ๋อนนทิยาพร้อมแล้วค่ะหลวงพ่อหลวงพ่อฝันว่ายังไงคะ
ว่าก็ฝัน จะเอาเลขฝันหรือเลขคำนวณก่อน
แล้วแต่หลวงพ่อสะดวกค่ะ
เอาเลขคำนวณก่อนก็เลขคำนวณก็เอาได้เลข6เลยนะ6 2 2
622
8 2 2
822
เลข บนนะบนเลขท้ายสองตัวบน2 2เลย
22
เลขนี้ก็เลขฝันเนาะฝันว่าไปเที่ยวไหนก็ไม่รู้นะไป เจอพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่10เรานี่
ค่ะ
มาถามว่าแหวนหายหรือเปล่า เอ๊ะเขาว่าโอ้หายครับ หายเนี่ยเอาแหวนเนี่ยเก็บแหวนได้เอาแหวนมาคืนให้
ค่ะ
แหวนวงดำๆก็มันก็ยื่นให้แล้วก็รับไว้แล้วก็ก้มกราบท่านท่านก็เดินไปเอ๊ะว่าเราทำไมมีแหวนสองวง
ค่ะ
แล้วก็ตกใจตื่นขึ้นมา ก็นึกว่า เอ๊ะเคยฝันน้องชายเคยฝันเห็นแต่ถือ27ออก26งวดออก26อันนี้
ค่ะ
วันนี้เราฝันเราว่าเจอ ถ้าจะตีเป็นเลขก็เอาอายุเลยเอาอายุก็ เอาอายุแล้วก็เอาแหวนก็เป็น072เลยนะ
อ๋อเป็น072
ใช่
อันนี้เป็นเลขความฝัน
หรือเอา272อีกเบอร์นึงก็ได้
272
เลขท้ายสองตัวใส่ทั้งล่างเลยนะใส่ล่างน่าถ้ามาน่าจะมาล่างหรือเอาล่างบน
เอาล่างบน
72เนี่ยนะเอาแค่นี้
ก็มีเลขสองตัวมี72กับ22
แค่นี้
22กับ72บนล่าง
นนทิยาไปไหนตอนไหนตอนไหนไป <laughs> ดูหาเบอร์หาได้อะไรก็ไม่เจอไม่ได้มาเดินดูเมื่อที่แล้วนี่ที่กำลังสรุปหรืออะไรสักอย่างเป็นสรุปหวยหรืออะไรสักอย่าง
อ๋อ
ขึ้นเบอร์หน้าจอมาก็เลยจดทันพอดี
นนทิยาจะพู ดหลังหวยออก หวยออกแล้วค่อยมาสรุปว่าอาจารย์ไหนเข้าอาจารย์ไหนใกล้เคียง
ใช่ใช่ใช่ หลังหวยออกกันเลยไอ้ขึ้นเบอร์หน้าจอมาบอก add ไลน์เบอร์นี้ได้แต่หลวงพ่อ add ไม่เป็นหรอก
จะ
ให้พระเขา add ให้
ขึ้น หน้าจอให้หลังหวยออกประมาณวันที่2กับวันที่17นะคะหลวงพ่อ
ใช่ ใช่ใช่เจอพอดีก็จด
ช่วงนี้เสียงไม่ค่อ
ทันก็เลยพาพระ add ให้
ยดีหนูไม่ค่อยสบายเสียงมันแหบ
เสียงยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ยังเป็นหวัดเหรอ
ค่ะ ค่ะเป็นไข้หวัดเพิ่งจะหายสรุปว่าแนวทางของหลวงพ่อพิษณุโลกที่ให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้งวดวันที่16เดือนพฤศจิกายน2567เลข3ตัว622 822 2ตัวก็คือ22 22กับ72นี่สามารถซื้อได้บนล่างสำหรับเลขความฝันฝันว่า ในหลวงรัชกาลที่10เอาแหวนมาคืนให้หลวงพ่อตีเป็น072หรือ272ก็ตัดลงมาคือเลขความฝันจะเป็น72เลขสูตรคือ22ตรงกันไหมคะหลวงพ่อ
ตะกี้ไม่ได้ยินรถวิ่งเข้ามาพอดี
เลขความฝันนี้เป็น22เลขไม่ใช่เลขความฝันนี่เป็น72เลขสูตรคือ22สามารถซื้อได้บนล่าง
ใช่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 
ที่หลวงพ่อฝันเห็น
ใช่
ในหลวงรัชกาลที่10เอาแหวนมาคืนให้หลวงพ่อตีเป็น072หรือ272เพราะว่าแหวนมันมี2วง อายุในหลวงก็คือ72ปี
ใช่ใช่ ใช่
เลขสูตรนี่จะเป็น22เลขความฝันนี่จะเป็น72ทั้งหมดทั้งมวลนี้ บนล่างนนทิยาลงถูกไหมคะ
ถูกจะถูกถูก
ค่ะกราบขอบคุณหลวงพ่อมากๆนะคะที่ให้แนวทางวันนี้ขอ FC โชคดีกับแนวทางของหลวงพ่อนะคะกราบนมัสการค่ะ
ขอให้ ขอให้ FC โชคดีทุกคนเลยเนาะพร้อมทั้งให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเลยเจริญพรเจริญ
ค่ะสาธุสาธุสาธุค่ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับหลวงพ่อ พิษณุโลกนะคะเพิ่นก็ให้เป็นแนวทางนะคะนนทิยาว่า แนวทางของหลวงพ่อนี่น้อยนะคะน้อยบ่หลายคู่นะคะเพิ่นเข้ามาสองงวดซ้อนนี่ เพิ่นจะเอาไปลงอยู่ช่องลุงเฮงนะคะเพิ่นหาเบอร์โทรนนทิยาบ่เจอนะคะงวดแรกกับเข้า00งวด ที่ผ่านมาคือเข้า32นะคะ เลขสูตรจะมีหางเดียวนะคะสำหรับเลข2ตัวเลขความฝันกับหางเดียวคือกัน เป็นประโยชน์สำหรับคนทุนหน่อยนะคะนนทิยา ว่าเลขเพิ่นบ่หลายโตนะคะ ก็เลยอยากเป็นสะพานบุญให้นะคะ สรุปว่าแนวทางของหลวงพ่อคนพิษณุโลกเลขสูตรนี่คือ622 822ตัด2โตคือ22นะคะ เลขความฝันนี่072 272ตัดออกมาจะเป็น72นะคะเพิ่นจะให้บ่หลายเลขสูตร22เลขฝัน72ทั้งหมดทั้งมวลนี่สามารถไปกลับบนล่างเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของหลวงพ่อพิษณุโลกนะคะ